สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมจีจีนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาครับผมวันนี้ วันที่ 4 เดือน 12 ปี 67 นะครับผม วันนี้ก็มาแปลกๆ <laughs> ใส่แว่นมาเลย เข้ากับหน้าตาไหม เข้าอยู่นะ ได้เงินจาก YouTube มา 4,000 ก็เอาไปซื้อแว่นเลย เอาไปซื้อแว่น 2,000 นะ ซื้อแว่น 2,000 เหลือพันกว่าบาท เอาไปซื้อขนม <laughs> สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมงวดที่แล้ว งวดที่แล้วมาแค่ตัวเด่นนะเจาะไม่มานะมาเด่น2งวดเจาะยังไม่มาเลย ขอโทษขออภัยด้วยครับผมนะ งวดที่แล้วเหมือนจะเบิ้ลเนาะ49344นะ49344ให้0กับ9เนาะไปฟัน0นู่น ไปฟัน0นะครับผมนะไม่มาเลยนะ ฟัน0มา9นะ93ก็ไม่มี เดี๋ยวเรามาตามงวดนี้กันต่อนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมนะ ฝากดูคลิปให้กันด้วยครับผมอย่ากดเลื่อนไปดูตัวเลขเลยครับผมนะฝากดูคลิปให้ด้วย เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วก็มาดูตัวเลขของวันนี้กันเลยครับผม แนวทางหวยลาวพัฒนา วันที่ 4 เดือน 12 ปี 67 นะครับผม งวดที่แล้ว งวดที่แล้วครับผม งวดของวันที่ 29 เนาะ29 4 9 3 4 4ให้0กับ9เนาะ0 0 3แล้วก็02นะ ไม่ยอมเอา93นะ ก็คิดว่าเป็น0เนาะ คิดผิด งวดที่แล้วคิดผิด คิดผิด เสียดาย มาดูของวันนี้ครับผม วันนี้ขอให้มาด้วยนะวันนี้ ลาวพัฒนาวันที่ 4หวยลาวนี่หยุดนานเลยนะไม่รู้ว่าจะเข้าไหมทุกคน ไม่รู้ว่าจะเข้าตามสูตรไหมนะ 2กับ1 2กับ1นะครับก็จะมี28 18 29 19 27แล้วก็17นะครับผม ตัวกันนะครับ25 15คิดว่าเป็น1นะครับผม14 16 14 16นะครับ ถ้าคิดว่า2ก็เอา26นะ ตัวเน้นนะครับก็จะมี ตัวเน้นๆเลยนะ เอาตัวฟันก่อนเนาะตัวฟันก็จะเป็นเลข1สำหรับ ทุนน้อยไม่อยากจับหลายตัว ไม่อยากจับหลายตัวนะเอา ก็จะมี18นะ19 17แล้วก็28นะ19 19 18 17แล้วก็28นะครับผมนะ ถ้าไม่อยากจับหลายตัวก็จับแค่นี้ก็ได้ครับผมนะ4หางเนาะ18 19 17แล้วก็28ประมาณนี้นะครับสำหรับ ทุนน้อย ต่อไปนะครับผม หวยลาวเลข2ตัวจบไปแล้วต่อไปมา ดูเลข3ตัวครับผม3ตัว3ตัวเน้นที่1นะ189 187 185 197 195 175ครับผม วันที่3เนาะ สำหรับตัวเน้นนะครับ ก็เน้นที่8เนาะตัวเลขที่มีเลข8นะ 189 187 185ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผมนะวันที่ 4 เดือน 12 67 นะได้เด่น 1 แล้วก็เด่น 2 แล้วก็ขอให้มีขอให้มา ขอให้เข้า มาทั้งตัวเด่นแล้วก็ตัวเจาะวันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้